เห็นเต้ยเขาแบบว่า <laughs> คลั่งไคล้ไงเขาเป็นอากาเซ่ตัวจริงก็เลยได้สัมภาษณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงก็แบบ เราเข้าใจแล้วว่าแบบการที่เขาแบบชื่นชอบมันเป็นยังไงจริงๆก็ ในวง GOT7 จริงๆก็มีชอบจริงๆผมก็ชอบแจ็คสันแหละ
ไปเกาหลีโดนเต้ยพงศกร ตกเข้าด้อมGOT7หรือเปล่า
อ๋อใช่
เกียรติ
มันยังไง คือ
ใส่แว่นทำไม
ล็อกแรกปะแววตาล็อกแรกปะ
เออ
ไม่มีอะไรก็คือจริงๆแล้วอ่ะเห็นเต้ยเขาแบบ
ใส่แว่นกูเป็นผู้เสียหายเลยนะ
ว่า <laughs> คลั่งไคล้ไงเขาเป็นอากาเซ่ตัวจริงแล้วเขาเล่นละครกับผมด้วยก็เลยได้สัมภาษณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงก็แบบ เราเข้าใจแล้วว่าแบบการที่เขาแบบชื่นชอบมันเป็นยังไงแล้วเผอิญว่า ร้านของคุณแม่น้องยุกยอมมาคือแม่ผมก็ชอบศิลปินคนนี้อยู่แล้ววง GOT7 น่ะผมก็เลยได้ติดตามไปแล้วแบบเขาน่ารักมากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบได้ถ่ายรูป
แม่ฟินเลยไหมแม่ฟินเลยไหม
แม่ฟินมาก
เออ
ลูกก็ฟินไปด้วย
เราโดนตกด้วยไหม
จริงๆก็ ในวง GOT7 จริงๆก็มีชอบจริงๆผมก็ชอบแจ็คสันแหละ แต่ว่าน้องสาวผมอ่ะเขาก็กรอกหูผมเป็นประจำอยู่แล้วก็เรียกว่าใกล้ชิดพอสมควรแต่แค่ยังไม่ถึงขั้นของคุณพงษ์เท่านั้นเอง
อ่า เออเป็นไงจริงๆพาคุณแม่กับน้องไปเที่ยว
ใช่ ใช่จริงๆพาแม่ไปอย่างเดียวก็ ดีครับเพราะว่าแม่ก็ไม่เคยไปเกาหลีเหมือนกันแล้วผมก็เป็นครั้งที่สองหลังจากคนดีที่ไหนก็เป็นครั้งที่สองที่ไป
หลังจากที่ติดตมรอบนี้ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วมีประวัติแล้ว
ไม่เป็นว่าติดแล้ว
มีประวัติติดตม.รอบแรกไง
มีประวัติไปแล้ว
ถ้าเกิดติดรอบนี้คือแบบ งอนนะเอาจริง
แล้วคุณแม่กับน้องคือรอด
ใช่ใช่รอดครับรอด
ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าทำไมกูติด
คิดว่าตอนนั้นไม่ยอมโกนหนวด
เป็นไงแบบเหมือนพาแม่เที่ยว
ใช่ครับก็พาแม่เที่ยวครับก็ happy เดี๋ยวสงกรานต์ก็ จะพาคุณแม่กับพาครอบครัวเที่ยวอีก
เห็นไปพบคุณหมอกันด้วยไป
ไปเติมอะไรกันเลย
เติมอะไรกันมา
อ๋อก็ไปทำหน้าใสกันนิดนึง
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้นะเล่นละครกับเด็กๆเราก็ต้องแบบ ต้องดูแลหนังหน้าตัวเองมากขึ้นอะไรที่ขี้เกียจไม่ได้แล้ว
คือ
จากเมื่อก่อนแบบ ไม่เอาอ่ะไม่โบไม่ชอบต้องมีบ้าง
ต้องโบแล้วหน่อย
แล้วคราวนี้ไปปรึกษาอะไรบ้าง
ตรงไหนตรงส่วนไหนหน้าผากเหรอ ตรงข้างบนมันขยับได้ไหม
ขยับได้ขยับได้อย่าให้ขยับเลยมันเป็นย่นเดี๋ยว ต้องมีบ้างเพื่อ รักษามาตรฐานของเราไว้ให้ดีที่สุด
มาตรฐานเราคือ
ความน่ารัก
โอเค คือเวลาเห็นตัวเองในจอแล้วมันตรงไหนที่รู้สึกว่าโอ๊ย
ขัดใจหรือว่ายังไง
ต้องไปแล้วเด็ก
จริงๆก็มีรอยย่นบ้างอะไรเงี้ยอย่าขยี้ดิเธอ มีรอยย่นบ้างอะไรเงี้ยเป็นคนยิ้มเยอะไง friendly ไงมันก็เลยแบบมีรอยบ้างริ้วรอยอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลนะ
แต่พอเรากลับมาเราดูสดใสเลยนะดูแบบว่าผ่องนะ
จริงพูดเล่น
พูดจริงฉันไม่ได้หมอฉันมาฉีดยาเธอเหรอฉันแค่พยาบาล
จริงๆไปอ่ะก็ไปทำเกี่ยวกับผิวหน้า
อ่า
ไม่ได้มีหั่นไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้เป็นหัตถการ
ไม่ได้เป็นหัตถการก็ไปดูแลผิวหน้าอะไรเงี้ย
แล้วพอมันทำได้แล้วมัน success เราอยากจะแบบว่ายกเครื่องใหญ่มา
เดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวไปทำอีก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
จริงเหรอ
อ๋อ
ตาโตเลย ไม่คิดว่าจริงๆที่ผมไปทำมามันก็แบบจริงๆที่ไทยก็มีที่ทำอยู่ ดีๆหลายที่เหมือนกันซึ่งก็ใช้บริการอยู่แต่ว่าเป็นการเปิดโลกเหมือนกันเพราะว่าไปถ่ายรายการแล้วก็ได้ลองไปทำที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นนวัตกรรมของเขาอะไรเงี้ย
จริงๆพี่เล็กมองเรื่องศัลยกรรมยังไงบ้างสำหรับตัวเราถ้าเราจะต้องถึงเวลาที่จะต้องทำจริงๆเรา
ศัลยกรรมหมายถึงอะไรหมายถึงศัลยกรรมยังไงเอาอย่างนี้ก่อน
ยกหน้ากระชับหน้าดึง
โอ้ยเป็นเรื่องปกติ ผมมองว่าอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วยิ่งเราอ่ะอยู่ในวงการแล้วเราต้องแบบ เอาหน้าออกไปให้คนดูเขาดูแล้วก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดให้คนดูเขาแบบเห็นเราแล้วมีความสุขไปนานๆ
ไม่อยากได้ยินว่าทำไมในทีวีไม่เหมือนตัวจริงอะไรอย่าง
มีมั้ยมีคนพูดอย่างนี้มั้ย
เขาจะชอบบอกว่าตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกอะไรเงี้ยผมก็แบบ ไม่รู้จะเถียงไงเลยอ่ะ
อ๋อหลักฐานมันฟ้อง
อ๋อ
เหนื่อยแล้วเนี่ย ดี ทุกวันนี้ก็ต้อง ดูแลทั้งร่างกายแล้วก็ผิวหน้าด้วย
เพราะอย่างบางคนบอกว่าถ้ามีแฟนเด็กก็จะทำให้หน้าเด็กตรงนี้เรามองเห็นไง
ก็มองเห็นว่าก็คงต้องหาแฟนเด็ก
เหมือนเพื่อน
ดูหน้าเขาดิ
หน้าเขาเด็กลง
ใช่ไงหน้าแบบหน้าเด้งหน้าใสเลยอ่ะแบบ
เอามาไหม
เลียนแบบเดี๋ยวเลียนแบบ
แสดงว่าต้องหาแฟนเด็ก
แต่ว่านี่ก็ผ่านมาหลายสงกรานต์แล้วตั้งแต่สงกรานต์ที่แล้วสงกรานต์นี้แล้วก็ปีนี้ก็จะเลือกตั้งใหม่แล้ว
พี่ไม่กลับบ้านกันหรอ
เราผ่านสงกรานต์นู้นสงกรานต์นี้สงกรานต์ต่อไปแล้วก็จะเลือกตั้งมาใหม่แล้วด้วย
อ่า
เราจะเมื่อไหร่เราจะมีแฟน
เรายังไม่รีบยังไม่รีบ
รีบเถอะ
ไม่งั้นถามพี่บอยทำไมเราไม่ช่วยหาแฟนให้อ่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมเราไม่ช่วยหาเขาสักคนหนึ่งอ่ะ
ผมอะแบบรู้ว่าเขาชอบแบบไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันอยู่ที่เขาเขาจะเลือกหรือเปล่า
เขาแบบต้องถูกใจเขา
เขาไหน
เออแบบไหนคนเขาจะได้
เฮ้ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมตอบให้เดี๋ยวผมตอบให้ อย่าไปถามมัน
ทำไมเราไม่ไว้ใจเพื่อนเราอ่ะ
บ้าเพื่อนผมไว้ใจไม่ได้
เราเลิกรักนะพี่เกส
ไม่มีครับ
แบบไหนที่เราชอบ
อ๋อก็เข้าใจเราแล้วก็อยู่เราได้ง่ายๆสบายๆเป็นคนแบบ สบายๆเลย
แต่ทำไมครับทำไมตอนนี้เราถึงยังเลือกที่จะแบบอยู่คนเดียวทำไมเราถึงยังคิดว่าเอ๊ะเรายังไม่มีใครดีกว่า
กลับบ้านไปได้แล้ว
อยากถามแทนใจ
อ๋อ
ทำไมครับเราถึงทำไมเราถึงแบบว่ายังคิดว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวก่อนดีกว่าแล้วทำไมเราถึงยังไม่มีใครทำไมคิดว่าอยู่คนเดียวมันดีกว่ายังไงครับ
คือผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมอะทำงานเยอะไงแล้วแบบต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้มีเวลาให้ใครถ้าเกิดว่า จะต้องมีเวลาให้ใครสักคนหนึ่งอะเราจะต้องพร้อมจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่า
ทำไมเราไม่เลือกที่จะรับงานน้อยลงแล้วก็แบบเพื่อมีใครสักคนครับ
เอาเร็วตอบ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ อ้าวก็ตอนนี้ที่ช่องให้ถ่ายละครไงก็เลยแบบว่าถ่ายละครก่อน
ไม่แต่ที่ผ่านมาเราก็มีงานทำเราก็มีแฟนนะ
อุ้ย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  ก็เรียกว่าแล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ
ยังไม่แบบว่าเจอใคร
ยังเอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้จากคำถามนี่แหละ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมบอยปกรณ์เนี่ยนะครับไปบอกที่ช่องให้ว่าเฮ้ย
รับงานน้อยลง
เดี๋ยว พี่ๆครับสงสารคุณเกสที่คุณเกสแบบละครเยอะไม่มีแฟนเลยแบบเดี๋ยวส่งละครให้คุณเกสปีละเรื่องพอจะได้มีแฟนเอาไหมฮะ
ไม่เอาอยากทำงานครับผม
ยังไม่อยากเจอใครที่ชวนไปดูแมวที่บ้ ใช่ไหม
อ๋อแมวที่บ้านก็มีเพื่อนๆแวะเวียนไปดูบ้าง
มีสาวไหม
ใช่ ไม่มีเลยมีแต่เพื่อนผู้ชาย เห็นไหม
เห็นว่าแม่หาให้แล้วด้วย
ไม่ได้หาแม่ก็คอยบิ้วบิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าตาเลยเหรอ
ยังเดี๋ยวจะเอาอะไรกันเนี่ยฮะ
อยากให้มี
อ๋อบิ้วเหรอ
ถ้าเขาไปเกาหลีอีกรอบนึงก็ต้องมีคู่แล้วเขามีกันหมดแล้วไง
แต่ว่าคุณแม่คุณเนี่ยเคยเจอคุณแม่ผมอะ
เฮ้ยคุณ ไอ้นี่นักข่าวสำนักไหนเนี่ย
ลึกอยู่นะ
คุณสำนักไหนเนี่ย
แม่คุณอะเคยเดินเจอคุณแม่ผมเนี่ยเขาคุยกันนะว่าอยากมีลูกสะใภ้อะ
อยากให้พี่เกดยืนยันตรงนี้ว่ามันจริงไหม จริงไหม
ตอนนั้นอะผมอะยังไม่มีตอนนี้ผมมีไปแล้ว
ทำยังไง
อ่ะคำถามแรกคือจริงไหมที่แม่ถาม
มันเป็นเรื่องจริงครับผม ใช่คนนี้ผมกับแม่ก็ต้องคุยกันอยู่ว่าแบบ ยังไงว่าแม่อยากให้มีเมื่อไหร่ลูกพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็ตามใจเรา ใช่
แล้วพอแม่ถามบ่อยๆเราแบบว่ามีแบบยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังเป็นโฟเดิมใช่ไหมว่าถ้ามี
จังหวะเมื่อไหร่ที่มันได้เมื่อนั้นถ้ามันมีมันก็โอเคก็ค่อยว่ากัน
แม่ยังโทรหาแม่ทิพย์ไหม
ไม่ได้โทรแต่แม่เขาอ่ะเคยโทรหาผมด้วย
ยังไง
จริง
มาแล้ว
จริง
มาแล้วมันมาแล้วตรงนี้มันได้แล้ว
อ้าวคุณไม่รู้เรื่องใช่ไหม รู้ แต่ไม่มีอะไร
แต่เรายังไม่รู้
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวงานหน้าก็ค่อยว่ากัน
ไม่ต้องพูด
<laughs>